ค่ะหลังจากกล้วยไม้ช้างกระหอมกรุ่นกลิ่นของเรานะคะ ให้ กลิ่นหอมเกิดมาให้เราได้เชยชมแล้วนะตอนนี้เขาก็โรย กำลังจะโรยแล้วนะคะ ก็อยากจะ บำรุงดินเขา บำรุงปุ๋ยเขานะนี่เป็นสิบสิบปีแล้วนะคะเนี่ย เป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ ให้เขาเกาะอยู่ต้นไม้เนาะวันนี้จะเอาลงกระถางเนาะ ใส่เครื่องปลูกให้เขาใหม่เนาะ สงสารเขาเขาให้ความสุขของเราดูสิ ขี้นกขี้ไรเกาะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวพี่ตู่จะล้างกิ่งของเขาออกให้หมดนะคะแล้วก็จะใส่เครื่องปลูกให้เขาใหม่เนาะ เดี๋ยวพี่ตู่ไปล้าง เขาก่อนนะ ค่ะหลังจากล้างเขาสะอาดแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยเขาเกาะกิ่งไม้อยู่เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ ทีนี้พี่ตู่ก็จะวางเขาอย่างนี้เนาะ จะวางเขาแบบนี้เนาะค่ะ ต่อไปเขาจะได้หงายหน้าอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ตู่จะเกาะ เอาเครื่องวัสดุปลูกให้เขาใหม่นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ เอาตายตายเขาอุตส่าห์ ให้กลิ่นหอมเราแล้วก็ ช่วย ให้เราสดชื่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแผลตรงนี้เดี๋ยวเราไปหาปูนแดงมาแปะนะ คือเขาเกาะ ไอ้กิ่งไม้นานแล้วนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใส่กระถางเนาะ นี่ค่ะ เราก็ได้ต้นใหม่ให้เขาแล้วนะคะ ไปหนึ่งต้นนะคะ เขาจะได้สดชื่นเนาะ เขาอยู่ไอ้ กิ่ง มะม่วงไอ้ต้นมะม่วงนานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เขา มีปุ๋ยเนาะ มีปุ๋ยละลายช้า ใส่ให้เขา ปีหน้าเขาจะได้ออกดอกช่อยาวๆได้เนาะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งช่อแล้วนะคะ อันนี้พี่โตก็มาเปลี่ยนกระถาง กล้วยไม้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปห้อย ในสิ่งที่ ตรงไม่ตรงที่เดิมของเขานะ แต่ใช้เป็นกระถางนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระถางหนึ่งค่ะ ก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะ แกะมาจากต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ เอามาใส่ กระถางไว้เนาะ เพราะว่าเราจะได้ เอาปุ๋ยละลายช้าใส่เข้าไปให้เขาเนาะ เขาจะได้มีปุ๋ยมั่ง นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ลดแต่น้ำมาเป็นสิบสิบปีก็ยังให้ดอกทุกปีทุกปีเนาะ ค่ะ ชอบกล้วยไม้ ชอบปลูกต้นไม้ ก็ต้องดูแลเขาด้วยนะคะ เนี่ยเขาโรยไปแล้วนะคะ เนี่ย และอีกต้นหนึ่งเขาก็อยู่ที่ กิ่งไม้อยู่นะคะ ก็ให้เขาอยู่ตรงนั้นไปก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราหา ปุ๋ยละลายช้าไปเกาะเขาไว้เนาะ ได้อีกหนึ่งกระถางนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปห้อย ตรงที่เขาอยู่เหมือนเดิมนะ นี่ค่ะนะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กก็จะมาวางเขาให้สวยๆเนาะ เขาจะได้มี ไอ้นี่เนาะ ชึบ เดี๋ยวจะตัดไอ้นี่นะคะ ตัดไอ้เนี่ยค่ะ รากที่เขาเน่านะคะ ทิ้งเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กก็จะเอา ปูนแดงมาเกาะเหลือแต่สองรากนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รากนี้ เดี๋ยวหาตอไม้ดีกว่า ให้เขาเกาะ เอาปุ๋ยละลายช้า เกาะตรงนี้ให้เขานะคะ เขาอยู่ไอ้ กิ่ง มะม่วงไอ้ต้นมะม่วงนานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เขา มีปุ๋ยเนาะ มีปุ๋ยละลายช้า ใส่ให้เขา ปีหน้าเขาจะได้ออกดอกช่อยาวๆได้เนาะ ใช้เป็นกระถางนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ โดนแสงแดดมั่งก็ดีนะ เห็นไหมคะ